อยู่นำกัน ที่ผมว่าผมบ่โทษผู้ใดผู้หนึ่ง เทิงผู้ชายเทิงผู้หญิงเรื่องพวกหมู่นี้ คนสองคนมันต้องปรับตัวใส่กัน กล้าคุยกันตั้งแต่เรื่องกับข้าวเรื่องเสื้อผ้า แต่เรื่องในมุ้งบ่กล้าคุยกันบ่กล้าปรึกษากัน มันก็เลยอยู่นำกันยากอยู่นำกันลำบาก มันก็เลยหาจอบหลอยนั่นตั่ว ความสมดุลของเรื่องนี้มันบ่จัดให้กันบ่ปรับใส่กัน คุยใหญ่ติคุยใหญ่ติ <chuckles> เรื่องคนมีผัวหลายมีเมียหลายนี่ผมบ่โทษผู้ใดผู้หนึ่ง ยกเว้นเสียแต่ว่าผู้หนึ่งทำหน้าที่ดีสูงสุดเต็มที่ บางทีคนก็คิด บางทีผู้ชายก็คิดว่าตั้งแต่เจ้าของหาเงินเต็มที่แล้ว ลืมคิดพ้อว่าแนวอื่นล่ะเจ้าของเฮ็ดหน้าที่บ่ หาแต่เงินมาให้เมียแนวอื่นบ่เอาให้เมีย เมียบ่เอาจักเที่ยเนาะ เมียก็ได้เงินมาก็ไปหาซื้อกินพู้นตั่ว อยู่เรือนมันบ่ได้กินเนาะ คุยใหญ่แต่บ่มีประโยชน์ <chuckles> ผมก็เลยว่ามันเรื่องของพวกหมู่นี้บ่ต้องโทษผู้ใดผู้หนึ่ง ต้องโทษคนสองคนบ่คุยกันบ่เจรจากัน เรื่องแบบนี้มันก็เลยเกิด เมื่อยแอ้แล้ติ แม่น บางทีเงินมันก็บ่ได้วิเศษเลิศเลอเพอร์เฟกต์ทุกเรื่องทุกอย่าง มันต้องได้หลายอย่างเป็นองค์ประกอบเติมผสมใส่กัน คำพูดและโหวต เข้ากันเลย เห็นกระดาษข้างมือสีขาวไหม จิ้มเข้าตรงนั้น มันเป็นหยัง เห็นอยู่ จิ้มแล้วให้เฮ็ดหยังหั้น รูปที่สามจิ้มเข้าตรงนั้นเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอย่าฟ้าว กระดาษข้างมือสีขาว ข้างซ้าย กระดาษข้างซ้าย จิ้มแล้ว การให้เงินสนับสนุนของแฟนๆ มันคือบ่มีหยังบาด อิหยังซุปเปอร์ และข้อความที่ไฮไลท์ของสมาชิกจะปรากฏขึ้นที่นี่ หากคุณเปลี่ยนตัวกรอง ตัวกรองนี้จะแสดงเฉพาะข้อความจากการให้เงินสนับสนุนของแฟนๆ 100 รายการล่าสุดเท่านั้น มันจะทำเป็นวิดีโอให้เจ้า5 นาที